ทุกวันนี้มีเยอะจริงๆนะครับ ประเภทที่ตัวเองมีความทุกข์มีปมอึดอัด แน่นอกแล้วก็เกิดความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรมเพราะว่ามีคนที่เต็มไปด้วยความสุขอยู่มากกว่าตัวเองมากมายนะก็เลยอยากจะสร้างความยุติธรรมโดยการยัดเยียดความทุกข์ไปให้คนอื่นบ้าง บางทีก็ในรูปของ การไปด่าว่าให้เขาเจ็บใจบางทีก็ รุนแรงถึงขั้นสร้างสถานการณ์ให้เขาต้องประสบกับความวิบัติพินาศจริงๆแล้วมันเป็นการแก้ทุกข์ด้วยการเพิ่มทุกข์มันไม่ได้มีความทุกข์ที่ลดลงนะเป็นวิธีที่ผิดถ้าหากว่าเราสามารถมองเห็นภาพอย่างชัดเจนเรามีความทุกข์อยู่แทนที่จะลดความทุกข์ของตัวเองลงกลับไปเพิ่มทุกข์ให้คนอื่นนะความทุกข์ในโลกมันก็ไม่ได้ลดลงมันกลับจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ถ้าหากว่าเรามองเห็นภาพนี้ในใจของเรานะว่าตัวเรากำลังมีปมทุกข์อยู่ ตัวเรากำลังมีความเร่าร้อนทุรนทุรายอยู่แล้วเรา ลดความเร่าร้อนทุรนทุรายนั้นด้วยการทำให้คนอื่นเขาเยือกเย็นลงด้วยการไปเพิ่มความสุขให้คนอื่นเขานะด้วยการไปช่วยเหลือด้วยการเอาตัวของเราไม่ว่าจะอยู่ในขอบเขตหน้าที่แบบไหนก็ตามเนี่ยไปทำให้คนอื่นเขามีความสุขมีความสบายขึ้นชีวิตเขาดีขึ้นจิตใจของเรามันก็จะคลายอาการนะยึดมั่นในความทุกข์ของตัวเองลงชัดๆแต่คนไม่มองกันอย่างนี้มันก็เลยเกิดโรคทางใจกันระบาดทั่วไปหมดแล้วทุกวันเนี่ยมองดูนะเหมือนกับว่าเห็นใครมีความสุขไม่ได้หมั่นไส้เห็นใครมีความสุขไม่ได้อยากแกล้งให้เขามีความทุกข์มันวิปริตไปแล้วนะครับและความวิปริตแบบนั้นเนี่ยที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกเริ่มต้นขึ้นที่นี่แหละ ที่จิตใจเราสามารถคาดหวังได้ว่าจิตใจของเราจะเริ่มเปลี่ยนจากลักษณะ ที่เป็นอกุศลธรรมนะเข้าฝ่ายเข้าเขตกุศลธรรม นั่นคือรู้จักคิดนะรู้จักเห็นรู้จักมองตามความเป็นจริงว่าทุกข์ไม่สามารถลดลงได้ด้วยการเพิ่มทุกข์ให้คนอื่นแต่ทุกข์สามารถลดลงด้วยการเพิ่มสุขให้คนอื่นพอเราสามารถทำให้คนอื่นมีความสุขได้ใจเรารู้สึกปลื้มใจใจเรารู้สึกมีความ สว่างขึ้นใจเรารู้สึกว่ามีความเป็นกุศลขึ้นรู้สึกดีขึ้นกับตัวเองรู้สึกตัวเองมีค่านั่นแหละครับของจริงนะที่ ทุกข์มันจะลดลงไม่ใช่เพิ่มขึ้น